ไม่ได้นะครับ พี่
ปล่อยฉัน
พี่เข้าไม่ได้จริงๆครับ
โอนเงินเดือนทั้งหมดของเชอเข้าบัญชีนี้
คุณคือ
ฉันคือแม่ของเชอ วันนี้เป็นวันที่เงินเดือนออกไม่ใช่เหรอ ช่วยโอนเงินเดือนของเชอทั้งหมดเข้าบัญชีนี้ให้ฉันด้วย
แบบนี้มันไม่ถูกกฎบริษัทเลยนะครับ
มันไม่ถูกตรงไหนฉันเป็นแม่แท้ๆของเชอ เชออยู่ไหนไปเรียกเชอมาสิ
หง ไปเรียกเชิญมาสิ
ได้ครับ
มีอะไรคะเจ้านาย แม่
มาแล้วเหรอนางตัวดี นี่มึงยังเป็นลูกกูอยู่ใช่ไหม ทำไมมึงต้องหลบหน้ากูด้วย
พี่ครับ พูดกันดีๆสิครับทำไมต้องลงไม้ลงมือด้วย
เดือนที่ผ่านมาทำไมโอนมาแค่หมื่นเดียวเงินไปไหนหมด
แฟนหนูผ่อนบ้านอยู่ หนูไม่อยากให้แฟนหนูมีความกดดัน
ผู้ชายเป็นคนซื้อบ้านมึงก็ให้มันเป็นคนผ่อนสิ ทำไมมึงต้องไปช่วยมันด้วย อีกอย่างตอนนี้มึงก็ยังไม่ได้แต่งงานกับมันมึงอยากเป็นลูกเนรคุณเหรอ ตอนนี้ไปให้มึงอ่ะโอนเงินเข้าบัญชีแม่มึงให้หมด ไม่งั้นมึงก็เอาบัตรเงินเดือนของมึงมาให้กู
แม่ แม่อย่ากดดันหนูได้ไหม
กูกดดันอะไรมึง กูเลี้ยงมึงมาจนโต เอาเงินที่มึงหาได้มาให้กูอ่ะทำไมมันจะไม่ได้
แม่ แม่ทำอย่างนี้กับหนูได้ยังไง เงินเดือนหนูเดือนละสองหมื่นห้า ให้แม่ไปสองหมื่น แล้วแม่เอาเงินไปให้น้องชายหมด เป็นไงล่ะ น้องชายเอาไปเล่นกับพนันหมด
กูก็แค่อยากให้ลูกชายมีรายได้ประจำ เขาอายุยี่สิบสามแล้ว งานการก็ยังไม่ได้ทำแบบนี้จะมีผู้หญิงที่ไหนมามองเขา